สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องคุณแม่มืออาชีพนะคะ วันนี้เรามาพร้อมกับ เด็ก แต่ว่าเป็นเด็กคนละคนกับ คลิปโกโก้นะคะ คนนี้เป็นพี่ชายของน้องฟอนก็คือ น้องฟอส น้องฟอสนี่เป็นลูกชายคนโตค่ะ อายุ 10 ขวบแล้ว วันนี้จะมาทำกัวซาให้กับคุณพ่อคุณแม่ดู กัวซาคืออะไร กัวซาคือวิธีการ ดูแลแบบ ถอนพิษ ขับพิษ และก็ทดแทนการฝังเข็มในกรณีที่ เป็นอะไรที่ สะสมอยู่ในร่างกายเกิดอาการเมื่อย ตึงเกร็งหรือไม่ก็มีพิษไข้ ก็สามารถกัวซาให้ทุเลาได้เป็นวิธีการโบราณที่มีมาพันกว่าปีแล้วค่ะ แต่ทีนี้ยุคโควิดแบบนี้ เป็นไม่เป็นเราก็ทำไว้ก่อนนะคะ เพื่อ ให้ลูกมีภูมิต้านทาน บางทีเขาไปข้างนอกมา ได้รับเชื้ออะไรมาบ้างก็ไม่รู้ แต่พอมาอยู่ที่บ้าน เราพยายามทำทุกวิถีทางให้เราสบายใจว่า ลูกเราได้เอาเชื้อจากข้างนอกที่ติดมากำจัดออกจากร่างกายหมดแล้ว ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยค่ะ สิ่งที่ต้องใช้ก็มีอยู่2อย่าง อันนี้เป็น Essential Oil ที่เหมาะกับเด็ก อันนี้วันนี้ดรีมเลือกใช้ของ Doterra เป็นเกรดบำบัดทางการแพทย์นะคะ จริงๆแล้วยี่ห้อนี้ เขา ใช้ดื่มได้ด้วย ผสมน้ำดื่มได้ด้วย มีสรรพคุณหลายอย่าง ถ้าคุณพ่อคุณแม่สนใจก็ลองไป search ดูนะคะ แต่วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกัวซาก่อน หยดน้ำมันลงไปเพื่อให้ผิวไม่แห้ง พอผิวไม่แห้งแล้วเราก็จะทำการเอากัวซาลงเนี่ย จะไม่ฝืด เนี่ยค่ะ เขาก็จะได้มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ มีอะไรหยดอยู่ที่หลัง แล้วก็รู้สึกเพลิดเพลินดีค่ะ ลองทำดูนะคะ แล้วก็ ทาน้ำมันให้ทั่วหลัง กดลงไปค่ะ ใช้ฝ่ามือกดลงไป กดลงไป แล้วก็ปล่อยให้น้ำมันซึมแป๊บหนึ่ง ลักษณะอย่างเงี้ย ถ้า น้องๆเกิดมีพิษสะสม มันก็จะขึ้นเป็นแดงๆม่วงๆนะคะ สีแต่ละอย่างจะออกมาได้เลยว่าเป็นอาการอะไร ซึ่งในรายละเอียดก็ ถ้าผู้ปกครองท่านใดสงสัยก็ลองไปเซิร์ชดู ได้ เนี่ยค่ะ ขูดไปตามร่องจักรจีอะครับ จักรจี จักรจีใช่ไหมไม่ได้เจ็บใช่ไหม เนี่ยค่ะ ก็จะคลายกล้ามเนื้อที่ตึงๆด้วย แล้วก็ ถ้าเกิดว่าร่างกายเขามีความร้อนสะสมอยู่ข้างใน มันก็จะระบายออกได้ด้วยค่ะ ทำไปแนวกระดูกสันหลังนะคะ เพื่อระบายความร้อน อันนี้จะ แนะนำสำหรับหลักการระบายความร้อน ถ้าคุณพ่อคุณแม่เจอว่าตัวลูกลุมๆ ก็สามารถทำได้นะคะ กัวซาที่ใช้นี่เป็นกัวซาหยกแท้นะคะ จะได้ประสิทธิภาพดีกว่า เนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว พอเราเช็คดูแล้ว เอ๊ะ เขาไม่มีร่องรอยการแดงอะไรมาก นอกจากว่าจุดนี้ค่ะ จุดนี้จะมีเพราะว่า น้อง เขียนหนังสืออ่านหนังสือก็จะมีเลือดคั่ง เลือดคั่งที่สะสม อันนี้ถ้าเก็บไว้นะคะ ก็จะเป็นอาการเหมือนผู้ใหญ่แล้วค่ะ ออฟฟิศซินโดรม ไหล่ติดอะไรต่างๆค่ะ
โอ้ยจักรจี
<laughs> ทนนิดนึง ทนนิดนึง เพราะตอนนี้ที่หลังของลูกมีรอยแดง รอยแดงเหมือนกับว่ารอยเลือดคั่งอะแต่ว่าไม่ถึงขั้นเลือดเสีย เพราะว่า มามิทำให้บ่อย มันก็เลยไม่ค้างเป็นเลือดเสีย มันแค่แดงๆ เนี่ยค่ะ ถ้า น้องๆคนไหนยังไม่ชิน คุณพ่อคุณแม่ก็ค่อยๆทำไปให้ทีละจุดนะคะ แต่แนะนำเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกเริ่มตัวอุ่นๆลุมๆเนี่ย อาจจะทำแบบนี้ควบคู่ไปด้วย แต่อย่าขูดลูกแรงนะคะ เพราะว่าหนังลูกไม่ใช่หนังหมูอะค่ะ ไม่ได้ขูดขนหมูนะคะ เบาๆค่ะ แล้วก็สิ่งที่เอามาใช้ก็ใช้แนะนำให้ใช้เป็นอัญมณีนะคะ เพราะอัญมณีเนี่ยก็จะเป็นมีพลังของอัญมณีจะได้ช่วยบำบัดลูกเราได้ให้อาการ ดียิ่งขึ้น หรือว่าถ้าไม่เป็นอะไรนะคะ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน แล้วก็ เช่นเดียวกันค่ะ สามารถทำให้กับคนในครอบครัวได้ทุกคน คลิปต่อไปเดี๋ยวจะมา บอกวิธีการว่า กัวซาหน้ายังไงให้ไม่แก่เร็ว ต้องคอยติดตามชมช่องนี้กันเรื่อยๆอะค่ะ จะมีเคล็ดลับสำหรับครอบครัว ไม่ซ้ำเลย แล้วเป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายๆ เสร็จแล้วก็นวดค่ะ นวดเพื่อให้ ระบายน้ำเหลือง คือน้ำเหลืองอยู่ใต้ชั้นผิวหนัง ถ้าเราไม่ทำให้น้ำเหลืองกระจายระบายออกเนี่ย บางทีก็มันจะติดค้างและทำให้เจ็บป่วย แล้วก็เป็นไข้ได้ ยิ่งตอนนี้น้องฟอสอยู่ในอายุ 10 ขวบ ร่างกายกำลังเจริญเติบโต ทีนี้ เด็กอาจจะปวดเนื่องจาก ร่างกายได้บางส่วนได้ขยาย เช่น หน้าอกขยาย แล้วก็ อวัยวะ เพศ บางส่วนขยาย ก็เลยทำให้เจ็บปวดได้ แขนขาทุกอย่างขยาย ใหญ่ขึ้น ก็ทำให้ปวดได้ เพราะฉะนั้นวิธีป้องกันไม่ให้ลูกปวดกล้ามเนื้อก็ด้วยการบำบัดด้วยการนวด บางคนถึงขั้นปวดถึงขั้นอักเสบเลยนะคะ เจอมีผู้ปกครองบางท่านมาถามว่า ให้กินยาดีไหม ให้กินยาดีไหม ก็ ไม่แนะนำว่าถ้าปวดด้วยสาเหตุนี้ไม่ควรกินยาจะดีกว่า เพราะว่าถ้ากินยาไปอ่ะ ยาประเภทนี้จะมีฤทธิ์ต่อกระเพาะ และจะทำให้นอกจากเราจะดูแลร่างกายลูกที่ปวดอยู่แล้วเรายังต้องดูแลกระเพาะลูกอีก ซึ่งกระเพาะมันอยู่ข้างในอะค่ะ มันดูแลยาก เพราะฉะนั้น ถ้าทำแบบนี้ไม่ได้ก็ ให้ลูกออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ จะดีกว่าที่จะให้ลูกกินยาระงับปวดนะคะ เพราะว่าพอมันถึงวัยยังไงเขาก็ต้องปวดอะค่ะ นอกจากว่าเราจะป้องกันด้วยการ คลายกล้ามเนื้อให้เขาแบบนี้ เขาจะได้ลดอัตราการปวดได้ดียิ่งขึ้น แต่วิธีการนวดแบบนี้นะคะ แนะนำคุณพ่อคุณแม่ว่าให้นวดทั้งตัวค่ะ แต่เนื่องจากว่าตอนเนี้ย เราถ่ายคลิปให้ดูทั้งตัวไม่ได้ เพราะว่าวิธีการนวดนะคะ จะเล่าให้ฟังนิดนึง เราต้องถอดเสื้อผ้าน้องหมดเลย แล้วใช้น้ำมันลง แล้วก็นวดไปทั้งตัวอย่างค่อยๆเบาๆ ทุกอย่างจะสัมผัสกล้ามเนื้อของลูกเนี่ย ไม่ให้ข้ามแม้กระทั่งจุดเดียว เพราะฉะนั้น วันนี้นะคะ เราต้องขอจบคลิปไปก่อนเพื่อจะไปนวดลูกให้ หมดทั้งตัว เพราะว่าเดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม กดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วจะมีคลิปดีๆ DIY ที่ดูแลครอบครัวดูแลคนที่คุณรักใหม่ๆมาให้ทุกวัน วันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย